ตัดสินใจมาดูดไขมันนะคะ คือดูดทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนียง ต้นแขน ท้อง ขา อีฟดูดแบบทั้งตัว สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ ตอนนี้อีฟอยู่ที่โรงพยาบาล Kasemrad Plastic Surgery ค่ะ ด้วยความที่อีฟเป็นคนที่ชอบแต่งตัว เหมือนเราไม่มั่นใจกับรูปร่างเราเลย บวกกับที่ว่าเราอายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญเรามันแบบไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทานอะไรนิดหน่อยก็แบบน้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นตลอด ยอมรับเลยตรงนี้คือเราเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายจริง ๆ ถ้าให้เราต้องมานั่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าทำไมมันทรมานจังเลย ก็เลยคิดว่าการดูดไขมันเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็น shortcut ที่เลิศก็เลยตัดสินใจดูดไขมันดีกว่า